ความลับของธุรกิจเครือข่ายอีกเรื่องหนึ่งที่นักธุรกิจอย่างเราควรรู้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มีสถิติมากันมากแล้วนะคะคือเรื่องของ จริงๆแล้วคนสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ใช่นักขายค่ะนะคะไม่ใช่นักขายค่ะแต่เป็นใครรู้ไหมคะเป็นคนที่เป็นครูนะคะเป็นครูหมายความว่าสามารถที่จะ ส่งต่อหรือว่าสอนคนอื่นได้นั่นเองนะคะความลับนี้แหละค่ะเป็นความลับที่เป็นสถิติมาแล้วนะคะธุรกิจเครือข่ายหรือว่า เอ็ม เอ็ม เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นี่ประมาณยังไม่ถึงหกสิบปีเลยนะคะแต่ที่สถิติคนที่สำเร็จในธุรกิจนี้ เราบอกว่านักขายเก่งๆนะคะหรือว่า นั่นต้องสำเร็จแน่นอนเลยจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะเป็นคนที่เข้ามาแบบไม่รู้เรื่องธุรกิจด้วยซ้ำนะคะไม่รู้ว่าวิธีการขายด้วยซ้ำแต่เขาเข้ามาทำแบบด้วยความที่มาศึกษาข้อมูลจริงนะคะแต่อาชีพที่สำเร็จในธุรกิจนี้มากๆเลยคืออาชีพที่เป็นครูนะคะคุณครูนี่แหละค่ะนะคะที่สามารถถ่ายทอดข้อมูลถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับผู้คนได้นะคะเพราะธุรกิจนี้ธรรมชาติของเขาเลยเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเป็นธุรกิจที่อย่างในประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้บรรจุเอาไว้ในมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะก็ก็เลยไม่มีใครที่จะมารู้จริงแล้วก็มาศึกษาจริงแล้วก็เอาไปบรรจุในนะคะหลักสูตรในโรงเรียนนั่นเองนะคะแต่คนที่ออกมาทำเนี่ยต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะมันขายจริงหรือเปล่าว่าอะไรยังไงจริงหรือเปล่าพอได้นะคะสรุปนะทำไปสักระยะหนึ่งหรือว่าเป็นประสบการณ์ตรงได้หลายๆครั้งเข้าเนี่ยเขาจะเกิดความรู้อันแท้จริงที่จริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายที่เติบโตได้และสำเร็จได้ที่จะเป็นนักธุรกิจแบบมืออาชีพได้เนี่ยนะคะต้องเป็นยังไงวิธีการนั้นหรือว่าความรู้นั้นนะคะจะเป็นข้อมูลจริงเลยนะคะที่ได้เอามาส่งต่อให้กับทีมงานรุ่นต่อๆไปได้เพราะฉะนั้นทักษะอันนึงที่สำคัญเลยในการที่จะทำธุรกิจเครือข่ายให้สำเร็จคือคุณต้องเป็นครูสอนทีมงานได้นั่นเองนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพครูนะคะจบปริญญาตรีจบวิชาชีพเฉพาะครูมาก็ได้แต่ทักษะนี้ถ้าใครมีนะคะเริ่มต้นตั้งแต่การเรียนรู้หรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นครูนะคะชาวบ้านตาดำๆเรานี่แหละนะหรือไม่ก็ชนเขาเรียกว่าคนที่มีอาชีพอื่นนะคะที่แบบว่าไม่ใช่นักขายเนี่ยสามารถที่จะมาพัฒนาทักษะนี้ได้และก็ถ่ายทอดนะคะให้กับคนรุ่นต่อๆไปได้ด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นความลับนี้นะคะเป็นความลับที่กุ้งเองนะคะมาศึกษาข้อมูลจริงแล้วจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะว่าคนที่สามารถมีทักษะในการถ่ายทอดนะคะองค์ความรู้หรือว่าถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากที่คุณได้ไปลงมือทำแบบจริงจังได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาตรงนั้นมาสรุปนะคะเป็นวิธีการที่จะถ่ายทอดให้กับ ทีมงานรุ่นต่อๆไปได้นั่นแหละค่ะ จะเป็นอะไรที่คุณจะเป็นนักธุรกิจแบบมืออาชีพในธุรกิจเครือข่ายได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นทักษะนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเกิดมาแล้วมี ไม่ใช่นะคะ อาจจะมีอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ทักษะเนี้ยสามารถพัฒนาได้ค่ะนะคะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาพัฒนากันเพื่อที่จะได้ความรู้และข้อมูลจริงไปถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อๆไปได้ด้วยนั่นเองนะคะ ในการที่จะมีการเปิดใจยังไง มีการที่จะส่งต่อประโยชน์ที่มีคุณค่าทั้งผลิตภัณฑ์ แล้วก็แผนรายได้ที่เกิดขึ้น เพื่อไปส่งต่อประโยชน์นี้ให้กับผู้คนที่เขาก็ต้องการโอกาสที่จะหารายได้นะคะ ในช่องทางการทำเงินอีกอาชีพหนึ่งเลยนะคะ กับธุรกิจเครือข่ายที่ใครก็ได้สามารถเข้ามา แต่คนนั้นจะสำเร็จได้ไม่ได้อยู่ที่เขามีทักษะในการที่จะถ่ายทอดให้กับผู้คนได้หรือไม่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาต่อยอดกันด้วยตรงนี้กันค่ะ มาเริ่มพัฒนาทักษะกับเราทีม Eagle Wood ได้กันเลยนะคะ เราจะมีคอร์สเหล่านี้สอนให้คุณมีทักษะตรงนี้เกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องบอกว่าอุ๊ยคนนั้นมาจากกำเนิดแล้วเขาสอนคนเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ๆยังไม่รู้เรื่องอะไร คุณสามารถที่จะพัฒนาง่ายกว่าคนที่เขามีความรู้เรื่องการขายมาแล้วนั่นเองนะคะ กุ้งบอกเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ คนขายนี่จะไม่ค่อยฟังเรานะคะ แต่คนขายเก่งนะคะ แต่คนที่จะพัฒนาตัวเองได้คือไม่รู้เรื่องอะไรเข้ามา เสร็จปุ๊บพอมารับข้อมูลตรงนี้ไปสดๆ แล้วก็ข้อมูลนี้ไปแบบใหม่ๆเอี่ยมกับตัวเอง เอาไปลงมือทำแบบจริงจังสักครั้ง แล้วก็สักหลายๆครั้งเกิดขึ้น เขาก็จะมีทักษะเฉพาะตัวและถ่ายทอดตรงนี้นะคะ ทักษะการถ่ายทอดนี่นะคะ เรามีเทรนนิ่งในทีม Eagle Wood กันค่ะ